รักษาการเจ้าอาวาสวัดศิลางูประชุมจัดพิธีแห่ผ้าห่มพระธาตุพระเจดีย์ศิลางูครั้งแรกบนเกาะสมุย เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2566 พระสันฐานโกสโร รักษาการเจ้าอาวาสวัดราชธรรมาราม หรือวัดศิลางู พร้อมด้วยคณะทำงาน ประชุมเตรียมจัดงานแห่ผ้าห่มพระธาตุพระเจดีย์วัดศิลางู ซึ่งที่ประชุมได้มีการกำหนดจัดงานในวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายน 2566 ตรงกับวันวิสาขบูชา โดยจัดให้มีขบวนแห่ผ้าห่มพระธาตุ โดยเริ่มขบวนจากบริเวณด้านหน้าโรงแรมไทยไฟท์เวลา 18 นาฬิกา ขบวนแห่ผ้าห่มพระธาตุพระเจดีย์ศิลางู ซึ่งพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันลงลายมือคำอธิษฐานมายังวัดราชธรรมาราม จากนั้นคณะสงฆ์จะประกอบพิธีสวดผ้าห่มพระธาตุเพื่อเป็นสิริมงคล โดยคณะสงฆ์นำพุทธศาสนิกชนนำผ้าขึ้นห่มพระธาตุเจดีย์ศิลางู พร้อมกันนั้นพุทธศาสนิกชนร่วมเวียนเทียนรอบพระธาตุพระเจดีย์ศิลางู เนื่องในวันวิสาขบูชา ชมการแสดงดนตรีไทย และร่วมเสวนากับนักเขียน นักประวัติศาสตร์ศรีวิชัย โดยอรุณเวชสุวรรณ สำหรับการแห่ผ้าขึ้นธาตุสันนิษฐานได้ว่าเป็นประเพณีที่มีมานาน จนยากที่จะยืนยันได้แน่ชัดว่าทำกันมาตั้งแต่ครั้งใด ไม่มีปรากฏหลักฐานแน่ชัด แต่ปรากฏว่าในรัชกาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนั้น ได้กระทำกันในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 อันเป็นวันวิสาขบูชาอยู่แล้วของทุกปี ต่อมาในรัชกาลสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้กำหนดประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุเพิ่มเป็น 2 วัน คือนอกจากวันวิสาขบูชาแล้ว ยังทำเพิ่มในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ซึ่งเป็นวันมาฆบูชาอีกวันหนึ่ง และได้ถือปฏิบัติสืบมาจนถึงทุกวันนี้
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ต้นทานรีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช